โฮเล่เฮโหลสวัสดีสวัสดีกล้วยดันกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง
เย้
Just Well Play
เวล เอ้
เย้ วันนี้เราอยู่กันในแบบหลบหนีไททันนะครับผมมาเราไปดูเลยดีกว่าเป็นว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียวมานี่เราก็จะได้เป็น Giant เลยในตาแรกเรามา
เป็นแล้วทำยังไง
เป็นก็หลบไงหลบหนีไงมาไหนนี่แหละเป็นไททันมาทุกคนเออเออมาดิโอ้โหพังหมดเลยมาดิ
โอ้ฟ้า กดติดดาว
เฮ้ยมันจะ นี่ยังไงวะทำลายสะพานนี่ยังไงวะเนี่ยทำลายสะพานเลย เรามันโหดไงทำลายสะพานไงเด็กเด็กน้อยตัวเล็กจัดการไงวะ F นี่คือระเบิดเออ เออ ไป เราสามารถกด E เพื่อ speed วิ่งเร็วได้เพื่อที่จะวิ่งเร็วสู้กับพวกคนที่ไปแอบ อันนี้เป็นตึกแล้วก็พังเลย ไหนเป็นอยู่ไหนเอ้ยเฮ้ยใครอะอืมมาดิ เหยียบซ้ำ เหยียบเลยเรียบร้อยเสร็จไปแล้วคนหนึ่ง เป็นอยู่ไหนวะ นี่ตึกอะไรมันสำคัญวะไหนเป็นอยู่ไหนเป็น
อยู่
แอบอยู่เหรอ
โอ้
แอบอยู่ไหนวะ
โอ้ my god
แอบอยู่ไหนแอบอยู่ไหน
เอ๊ะ
แอบอยู่ไหนเอ้ยอืม พังกันให้หมดมาดิ
แบบอยู่ในดินด้านหลังอะ
เออ เออไม่รู้กูไม่สนจัดการพังภูเขาไม่ได้เออ เรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่ง ไหนมีใครซ่อนอยู่ในตึกนี้หรือเปล่าคุยกันหน่อย
มันแอบ มันแอบอยู่ในนี้กันเต็มเลยอะไอ้ดินสีน้ำตาลอะตรงที่มึงพังตอนแรกอะ
เอ้ย ได้กูจะไปเคลียร์ให้กูรู้กูเชื่อมึง
กระจกแดงอะ
ตอนนี้เหมือนฉันจะเจอคนคนหนึ่ง เหมือนเขาจะแอบอยู่ต้องเจอกันหน่อยแล้วไปไหน อืมอืมอืม อืม อยู่ไหน อยู่ไหนกันวะ
น่าจะหมดแล้วมั้งจูหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช้ไม่ได้เดี๋ยวโอ้อยู่นี่กันเต็มเลยจนเจอแล้วล่ะเป็นเป็น
จ้าหมดแล้วมีแค่นั้นแหละ
อืม อืมอืมบ้าคลั่งว้าเป็นมาดิ มาดิเป็นมาดิ
<laughs> กูไปแล้วกูไปแล้ว
มาดิเป็นมาดิ พังหมดทุกอย่างเลยไอ้นี่ต้องตายตาย ไอ้นี่ต้องตายเออไอ้นี่ต้องตาย นี่เสร็จไปคนหนึ่ง
<laughs>
เป็นคิดว่าจะหนีรอดภายในยี่สิบวิหรือว่าเป็น
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวผมจะให้โอกาสคุณเป็นแล้วกันนะผมจะให้โอกาสคุณหนีผมจะให้โอกาสคุณหนี
กูว่ามันจบแล้วจู
อืมวันนี้เป็น อยู่นี่ไหม ไอ้เป็น
<laughs> ไปแล้ว
กูก็ติ้งได้เหมือนกัน
วิ่งแล้ว
ว้าพังพังพังหมดเลย โอ้เลยวะเหลืออีกตั้งห้าคนด้วยเลยยากจังวะ
<laughs>
เป็นยักษ์นี่โคตรจะยากเลย
หนู เป็นยักษ์ตัวต่อไปสิบเก้า Robux สี่สิบเก้า Robux เลยวะ
เก้า Robux คุณสามารถเป็นยักษ์ได้เลยโดยไม่ต้องรอสุ่มลุ้นว่าจะได้เป็นอะไร อ่านี้
ไม่มีรับฟรี
มี skill ให้ซื้อด้วยดู skill โอ้แพงจัด อันนี้ก็แพงเหมือนกัน ไหน อันนี้เอาไปอันนี้ละกันมารอบนี้เราจะได้เป็นอะไร รอบนี้เราจะได้เป็นเนี่ยโอกาสแค่สองเปอร์เซ็นต์เราได้เป็นคนแอบ เป็นเราไปแอบกันเถอะเป็น
ไปแอบไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เราจะแอบไหนดี ปราสาทไหมเราเป็นราชาอยู่ในปราสาท
ใช่ขึ้นไง
ไป
ปัญหา
นี่ไงทางนี้ไงไป ขึ้นไปบนปราสาท
กูว่ามันเห็นเราแล้วจู
กูว่ามันมันเห็นแล้วแล้วมันมาแล้วเป็นวิ่งยังไงกู skill วิ่งคืออะไร skill วิ่งไปแล้วไปแล้วเป็นสิ่งแล้วเออ
<laughs> จริงด้วย
สิ่งแล้ว กูอยู่หูกูอยู่กับเพื่อนเบคอนกูเต็มเลยมาดิไปเว้ยไปเว้ยไหนเป็นมึงรอดไหมเป็น
รอดรอดรอด
ตอนนี้เราทำการที่จะเออแทมเบอรินกระโดดไม่ได้เอ้ยเฮ้ยมันเห็นตัว มันเห็นตัวแล้วมันล็อกเป้ามาทางนี้ เอาแล้วมันไล่ล่าคนมั่ว
มันล็อกกูแน่จู
ใช่หรอเป็นไปช่วยแล้ว โอ้โหตัวอย่างใหญ่ มันพัง <laughs> ดูมันพัง มันจะพังภาษาเอ้ยไม่เป็นไม่ ไม่
โอ้
ไม่ มาแล้ว รอดเว้ยรอดเว้ย สวัสดี
กูจะไม่รอดแล้ว
กูขอรอดกูขอหนีคนเดียวแล้วกันไปแล้วเว้ย แอบโอ้ทางตัน
โอ
ไม้่เป็นลาก่อนผู้พันเป็นเป็น
เป็นไปตาย
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายที่เราจะต้องหาคนไม่ที่เราไม่ต้องหาเนี่ยเราแอบหาที่แอบ เฮ้ยมันเห็นแล้วว่าขึ้นไปบนนี้ยังไงวะเนี่ย สะพานมาโดนพังเปล่าวะมันเลยขึ้นไม่ได้ ไปหาที่อื่นก็ได้วะ
<laughs>
ไปดีกว่านี่เป็นป้ายป้ายอะไร เฮ้ยคนโดนไปแล้วป้ายอะไรไม่รู้ ต้องหนีก่อนจังหวะนี้ เหมือนยักษ์มันจะยืนนิ่งไปแล้วใช้เวลาห้าสิบวิสุดท้ายให้คุ้มค่าที่สุดไม่อย่าบอกได้เห็นแล้วไม่ไม่เห็นหรอก ทุกคนในเมื่อ จะตายคนหนึ่งแล้วก็ต้องตายกันให้หมดมาเร็ว ขออนุญาตหนี ขออนุญาตจุก ไปเลยเว้ยจุก เรียกว่ายอดนักจุกอันดับหนึ่งมันเป็นคุณอยู่ข้างบนใช่ไหมอุ้ยเป็นมาเลยล่ามแล้วคุณเป็นมาเลยล่ามแล้วคุณเป็นมาเลยล่ามแล้วมาเลยต่อยผมใหญ่เลยเป็นช่วยด้วย
ตายแล้ว หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เอาตัวรอด
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วอุ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นปะวะ ไปแล้วจังหวะนี้หนีมาเฮ้ยอย่าบอกนะเห็นนะไม่เอา ไม่เอา โน
จูห้าวิสี่
ไปหลบ
สาม
จังหวะนี้หลบรอดแล้วมาดิ
สอง หนึ่ง
เย้
นักซ่อนที่สุดเบนซี่ฮี่
ไป
<laughs>
เขาเรียกว่านักซ่อนอันดับหนึ่ง power up มี shop มีวัดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผื่อซื้อเผื่อซื้อไม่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 ซื้อไม่ซื้อเอ้ย speed เอา speed สักสองอัน เอา speed สามอันเลยไหมเฮ้ยเออสองอันพอ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ออร่าระดับเก้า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 ออร่าระดับเก้าเก้าเลยเว้ย ถ้าได้เป็น Giant นี่โอ้ไม่ได้เป็นไม่เป็นไร เป็นเป็นไรอะ
เป็นคน
เป็นคนเอ้ยใครใครเอ้ยไอ้เป้ตัวมันมีคนหัวหัวเก้าอี้เว้ยเอ้ยใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่เป็นมันเป็นเฮ้ยนี่มันหุ่นยนต์ในนี่นี่เป็น ตัวอะไรวะใน
อยู่ไหนจู
Skibidi Toilet อะ มาดูดิ
<laughs> เห็นแล้วไททัน
เออมันในท่านอะไรสักอย่างไททันทีวีแมนปะ หรือไม่อะไรสักอย่างเป็นด็อกเตอร์วิทยาศาสตร์บาวาโว้ยเอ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 ้ยเบคอนเบคอน newbie ตัว newbie เอ้ยไล่บี้ชิบหายแล้วอย่าทำร้ายกันขนาดนี้เลย คุณเป็นแค่ newbie มือใหม่ อย่ามาทำร้ายกัน
เฮ้ย
ให้มันขนาดนี้
โหแล้วแบบอย่างเล็กกับจู
แย่แล้วไปแล้วเออแบบเล็กมากเลย แบบนี้เหมือนแทบจะไม่มีที่แอบ ไม่เป็นไร ส่วนนี้ขออนุญาต ขออนุญาตแอบขออนุญาตแอบเลย ส่วนนี้แล้วแอบ แต่เป็นมึงอยู่ไหนวะ
กำลังหนี
มึงหนีให้รอดนะเป็นวันนี้เป็น
What's up โบ
มันน่าจะมีอะไรแกล้งตัวใหญ่ได้นะเว้ย
แช่แข็งตัวใหญ่ห้าสิบเก้าโลบัค
<laughs> ไม่คุ้มเลย แช่แข็งตัวใหญ่ตั้งห้าสิบเก้า
อืม
Robux เอ้ยสนามพังหมดแล้วไปเว้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่หยุดหยุดหยุดทำร้ายกันก่อนหยุดหยุดไม่จะตายแล้ว
มาแล้ว
หลบเข้าบ้าน ไปเว้ยขึ้นชั้นสองดีกว่า จังหวะนี้ต้องรอด ต้องเป็นราชาที่ต้องรอดวันนี้เป็น วันนี้เว้ย
โอ้จู
อะไรวะ
ยักษ์ตัวนี้เหมือนจะกากมากเลย
ใช่ตอนนี้ง่ายเว้ยแต่แต่เวลาเหลือตั้งหนึ่งนาที มันก็ฆ่าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ เหลือหนึ่งนาทีเหลือกันแค่สี่คนสุดท้ายเอง มันทำลายเพื่อนเราไปเยอะเฮ้ยตัวไอตัว Skibidi ที วี Man ยังอยู่อ่ะ โอ้ยมันคือตัวอะไรวะไอตัว Skibidi ที วี Man อ่ะไอเป็นระวังเป็น มาไปทางนู้นแล้วเป็น
โอ้
ตัว Skibidi ที วี Man
ไม่นะทีวีไอตัวทีวีตายแล้ว
ตายร้อย <laughs> ไม่เห็นกูวะ
กดจะไลน์ต่อไปจู
ไม่เห็นกูวะแอบแอบเลย วิ่งแอบหลังต้นไม้ไหนดูดิอุ้ยเป็นเป็นโดนเป็น
โจ จะเป็นลายต่อไป
ไม่ มันพังอะไรมั่วซั่วเลย แอบในหลุมดีกว่า
หามันเข้าซอกไม่ได้
<laughs> ตัวใหญ่เกิน แล้วกูติดอะไรเนี่ย ไปเว้ย เย้
โหดจังวะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับทุกคนหอมปากหอมคอเล็กน้อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เลย แล้วกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Just Well Play นะครับผม เย้เจอกันทุกคนไป
เย้